เอาอยากให้พี่น้องได้เนาะจ้าเนาะก็เลยถามว่าเอาต่อบ่แต่ว่าคันบอกแล้วก็เที่ยหามันเที่ยหามันโศกห้าบุญค้ำกันเนาะ
จ้ะ
ฝันว่ามีคนเอาอัน อันนั้นแม่ขนมไข่เต่าน่ะแม่มาให้
เมื่อคืนนี่
จ้าก็เลยว่าอั่นเอ้าคือได้ขนมมาฝากไปตลาดติก็เลยวาจั่งสิเพิ่นเลยว่าครับว่าซั่นว้ายของมักตัวนี้ขนมไข่เต่าว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอาคันมักก็เอาให้ยายเอาอันกินเด้อครับเด้อว่าซั่นผมซื้อมาฝากว่าซั่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะคะ มลทกาญพารวยมันค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดเดินทางมาตามแนวทางแม่บางนะคะ แม่บางคนฝันแม่นนะคะ ฝัน สิบเอ็ด งวดติดแล้วเนาะคะงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้รับชมนะคะ ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบเจ็ด ตรงๆบ่ได้กลับเนาะค่ะมื้อนี้แม่บางเพิ่นว่าได้ฝันต่องวดแล้วเนาะค่ะได้ให้ต่องวดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าเพิ่นฝันว่าจังใดและจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฟังค่ะ
ตัวนี้
เพิ่นมาล่อเบิ่งเพิ่นอยากเห็นเออ
โอ้ เอ็ด
เออนั่นนี่พ่อใหญ่ศิลป์
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า
นี่พ่อใหญ่ศิลป์นี่พ่อใหญ่สอผ้าโศกนี่แม่นวลผ้ารวย
เอ็ด
จ้าสวัสดีค่ะ
เออแล้วก็นี่ญาติเพิ่นเมิดนั่นล่ะเนี่ยจ้า
ครับพี่ครับจักสุคนบาทนี่
อ่า
เอาฝากแม่เด้อค่ะเด้
YouTube ทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นล่ะจ้า
อ อันหมู่นี่เป็นเฟซเป็นเพจดอกบ่แม่น YouTube
พ่อใหญ่ศิลป์มาพี่สิบอก
อืม
อืมบอกหยัง
อืมบอกผู้เดียว
พ่อใหญ่ศิลป์
เอา
บอก
มาพี่
บัด
ให้เขียนบอกให้
สิบอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวัดดีหวัดดีพี่น้องก่อนเออ
เขียน
จ้าหวัดดีจ้
เอาเอาเอา
สวัสดีค่ะแม่บาง
า พี่น้องหวัดดีจ้า
หวัดดีอีกรอบสองก็ได้
เอฟ ซีหลาย ๆ เด้อค่ะ เด้อ
อ่ะ
ยายเฒ่าสวัสดี มีผู้ใดสุขมันบ่น้อ
คือได้ยินว่าอยู่นี่โชคหมานกันคักกันแน่แท้แม่
โอ้ยคักอยู่เนาะยายโศกหมันแต่ผู้ผู้บ่ซื้อนั่นจะบ่ได้หั่น
แม่บางเอาเอายกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
อ๋อ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
อืมอืมสถิติ
จ้า
อืมผีเก่านะครับ
สถิติที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง
จ้า
ฝันจังไหนจังค่อยฝันแม่นอีหลีสิบเอ็ดงวดติดแล้ว
อืม
แม่นค่ะ
นับเมื่อวานนี่เนาะค่ะ
จ้าจ้า
เอาอันนี้เป็นสถิติ
อ่ะ
เดี๋ยวแยกมาทาง
เด้อพี่น้อง
จ้า
นี้เดี๋ยว
เอาอยากให้
นี่นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าบอแมนหรือว่าผู้ใดบ่เชื่อก็ไปเบิ่งย้อนหลังเพราะว่ามาถ่ายถ้ามาหาแม่อยู่บ้าน
จ้า จ้า
เนาะค่ะ
จ้า
อ่ะโอเคนะคะ
โอเค
ฝันงวดก่อนแม่ฝันว่า
หลานไปเล่นน้ำน้องบอลก็เลยว่ามันไปเล่นน้ำอยู่หนองปะตองก็เลยบอกว่าบักลาอย่าลงไปเล่นเลิกหลายน้ำมันเลิกอยู่ห้ามมันตายน้ำบ่ตายดอกครับผมเก่งอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
เออกะหลานนั่นก็ซื้อว่าบอลนั่นก็คือลูกบอลเป็นกลุ่มๆคือว่าล่ะ
จ้า
แล้วผู้ชายน่ะก็เป็นเป็นหาก็เลยว่าหาศูนย์แล้ววันนี้ไปเล่นน้องปะตองนี่ปอปลานี่มันเป็นแปดเป็นเจ็ด <laughs> ก็เลยว่าแปดแปดเจ็ดเจ็ด
คำว่าตองเลขตองตองติ
กับเจ็ดแปด จ้า ซื้อแล้วแล้วก็เลยเห็น มาฝันว่าเบิ้ลปทุมราชจัดคอนเสิร์ตเบิ้ลแท้ตัวนี่เลขกันเนาะ สิว่าจังไดก็สร้างเบิ้ลคักๆก็เลยวาจั่งสิดอก
บอกความฝันน่ะติ
จ้าความฝันงวดที่แล้ว
มันจังได้กับเบิ้นคักๆติ
แมนจ้า
เปิ้นคักๆเจ้าของก็ปล่อยไปอยู่แล้วเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดที่แม่
แมนจ้า
สี่คู่หนึ่งเนาะตรงๆบ่ได้กลับ แต่แม่ฝันนี่คันฝันนั่น ซื้อคนนี่เป็นนั่นอักษรตัวใดก็คือสิแปลเป็นตัวเลขเลย
แมนจ้า
สิแปลบ่คือหมู่
แมน
แต่ว่าคันแปลออกมานี่ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะ
เป๊ะบ่เป๊ะก็สิบเอ็ดงวด
แต่ว่า แต่ว่าขันเพิ่นออกให้เฮาตรงคือจังเฮาฝันน่ะกะห่วยซ้ำจับว่างคือว่าน่ะล่ะจ้า
อื ม เนาะแม่
แมนจ้า
แต่ว่า ได้ยินว่าโทรมาแต่เมื่อวานนี่หลังเลขออก เอาต้องวดบ่ว่าซั่นคือสิฝันไว้แท้แม่
เอาอยากให้พี่น้องได้เนาะจ้าเนาะก็เลยถามว่าเอาต่อบ่แต่ว่าคันบอกแล้วก็เที่ยหามันเที่ยหามันโศกหาบุญค้ำกันเนาะ
จ้า
ซื้อแล้วถือกก็ดีใจนำนะจ้า คันซื้อแล้วบ่ถือกก็อีตนกันคือกันแต่เจ้าของก็เลี้ยตนเจ้าของนะคะกันมันบ่ถือกน่ะนะ ก็เลยว่าคันมันได้ก็อยากให้เพิ่นได้เพราะได้กินได้ทานนำกัน เอฟ ซี ทั้งหลายก็หวังเพิงบารมีน้ำบุญนี่ล่ะเนาะน้ำโศกน้ำหมานนี่ล่ะ
จ้า
จ้า ก็เลยบ่แพงจักเทียคันมันแม่นก็ให้ได้เงิน คันมันบ่แม่นก็ขอโทษไว้ล่วงหน้า จ้า
เพราะว่าก็เว้าไปตามความฝัน
จ้า
เนาะค่ะ เป็นแนวทางความฝันของยายเฒ่า ส่วนมากเพิ่นจะสิเอิ้นยายเฒ่าเนาะจ้ะ
แม่นค่ะแม่น จ้า
อันบัดนี้เมื่อคืนนี่ฝันแล้วบ่จ้ะ
จ้า
ฝันว่าจังไดอยากฟังความฝันนี่บัดนี้
ฝันว่ามีคนเอาอัน อันนั้นแหมขนมไข่เต่าน่ะแหม มาให้
เมื่อคืนนี่
จ้า ก็เลยว่าอั่นเอ้าคือได้ขนมมาฝากไปตลาดติก็เลยวาจั่งสิ เพิ่นเลยว่าครับว่าซั่น ว้ายของมักตัวนี้ขนมไข่เต่าว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าเอาคันมักก็เอาให้ยายเอาอันกินเด้อครับเด้อว่าซั่นผมซื้อมาฝากว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยมาเขยเบิ่งขนมไข่เต่า มีอยู่หกไข่ อืม มีอยู่หกไข่ขนมไข่เต่านั่นน่ะ บาดที่นี่นั่น คำว่าเต่านี่ต่อต่อเต่ามันเป็นเลขสามเนาะจ้ะเนาะ
จ้าแม่แม่บางสิตีแบบนั้นเด้อพี่น้อง
แมน จ้ะ แล้วบัดนี้ขนมไข่เต่ามันกลมๆมันเสียงก็เป็นศูนย์ อ่ะ แล้วมีอยู่หกไข่ก็เลยศูนย์หกสามจ้ะ
ศูนย์หกสาม
บ่ยาก
จ้า บอจ้ะ
บุ้ยตี
<laughs>
เป๊ะๆง่ายๆ
อันเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาได้ยินนำ
ยาย ยายเฒ่าตีความฝันตัวใดก็จ้า
ไข่ไข่นี่เป็นศูนย์จ้ะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้มันมีอยู่หกหน่วยก็เป็นหก หกก็บอกอยู่แล้วแล้วบัดนี้ต่อเต่านี่มันเป็นเลขสามจ้ะก็เลยว่าศูนย์หกสามจ้ะ
อืม
แปลออกมา
นี่อันนี้คือที่แม่แปลเนาะ
จ้ะ
แปลบ่เคยพลาดดอกแม่บางแปล อันนี้แฮงง่ายเนาะ
จ้า ขนมไข่เต่า
โอ้ก็ง่ายคือกันกับอัน
ฝันหน่อยๆแข็งๆซ้ำนี่บ่แม่บาง
จ้า แต่ว่าบ่ทันได้ลงทุนเพราะว่าท่านได้มีผู้ใดมาหาอยู่
บ่มีท่านมีผู้ใดมาท่า
บ่จ้า
บ่มีผู้กล้ามาแล้วบาน
คันลงทุนเบิ่งจังสิฮู้จักว่าฝันว่าจังใดตัวน่ะนะค่ะคันได้
ครับ
โอ้
คัน
ต้องต้องยามตัวนี้ไปก้อนนั้นว่าครับแม่บาง
อ่า จ้าจ้า
เอาไปยามก่อนเอาไปยามก่อน
จ้า อัน
ก็ต้องรอเบิ่งอีกว่าแม่บางสิมีฝันหยังอีกบ่เนาะจ้ะแต่ส่วนมากคันมันก็แม่นตั้งแต่ตองวดเลยเด้แม่นบ่จ้ะ
จ้า กะแม่นค่ะแม่นคือจังอัน
แม่นได้ตองวดจังซี่ล่ะมันเข้า
ก็คือจังงวดอันเว้าให้ฟังเที่ยก่อนหั่นเนาะแม่นวลเนาะก็เข้าแต่ต่องวดอยู่
จ้า แม่น
แต่ว่าส่วนส่วนมากนั่นใกล้ๆมื้อเลขออกมาเขาเจ้าสิเป็นแนวใหม่จังซี่นะก็สิคิดหันหาผู้นั้นคิดหันหาผู้นี้ก็แล้วแต่บุญของผู้ใดผู้มันเนาะ
อืม จ้า จ้า
จ้า
ถ้าเป็น
แต่ว่ายายเฒ่านี่ก็บ่ได้ว่าสิคิดหาผู้ใดดอกก็ซื้อแล้วก็ คันบุญเฮามีเฮาก็ถือคือเก่าจังซี่น่ะจ้า
ให้ว่าซื้อจังได้ก็อยู่สั่นรถติ
จ้าอยู่จั่งซั้นเลย
มีความมั่นใจเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นถามว่าเพิ่มอีกบ่บ่จ้าบุญมีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละว่าซั่นจ้า
อืม
ถ้าเป็นสองตัวแม่บางมักตัวใดครับ
มากที่สุดสองตัวเด้อจ้าหกสาม กับหกศูนย์
หกสามกับหกศูนย์
ถ้าตัดออกมามีแค่นี้มั้งครับแม่บาง
จ้าจ้า
หกศูนย์ศูนย์หกนี่ล่ะ
จ้า
กลับเพราะว่าต้องกลับไปนำ
แม่นค่ะ
ถ้าเป็นจังบนกับตรงคืองวดที่ผ่านมาให้ห้าศูนย์กับห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
จ้าจ้า จ้าจ้า มักส่วนตัวมีสองตัวนี่ละจ้า
งานบ่แม่บาง ทำนี่บ่ครับ
จ้าแม่นจ้า นี่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ก็ได้จ้า อันขอให้พากัน
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็ไม่บาง
หกสามกับหกศูนย์จ้า
หกสามกับหกศูนย์ศูนย์หกนี่แหละเนาะ
จ้า
ศูนย์หกสาม
จ้า
อย่าลืมตัดสองตัวศูนย์หกศูนย์สามหกสามแต่ว่าแม่บางมักส่วนโตก็คือศูนย์หกกับหกสามที่ตัดออกมาแล้ว อันนี้ก็แปลจากความฝันของ แม่บางนะคะ
หกสามกับหกศูนย์จ้า
หกสามกับหกศูนย์
ตัวใดก็ไม่บาง
หกสามหกศูนย์
มักหกสามกับหก
สามตัวเดี๋ยวไม่บาง
ศูนย์หกสามจ้า
ศูนย์หกสาม
วันนี้